สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ที เค Channel นะครับ กับเกม Roblox One Piece Legendary กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ รีวิว New Boss นะครับ ระดับ ห้า เค ตอนนี้เนี่ยผมก็สะสม Devil Fruit นะครับจำนวน สิบห้า ผลด้วยกันนะครับ การอัญเชิญบอสเนี่ยเราจะต้องใช้ สิบหก ผลนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมารับ quest นะครับ ผลไม้ผลที่ สิบหก รีวิวในการอัญเชิญบอสนะครับ เป็นรีวิวที่ผมเตรียมการนานมากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องเตรียมการตั้งแต่ประมาณ สามทุ่มนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผลที่ สิบหก นะครับ กินเวลานะครับ ตอนนี้เนี่ยตีสี่ครึ่ง ซึ่งถือว่านานมากนะครับ ผมนะครับใช้คอมสองเครื่องนะครับ ในการช่วยกันหาผลปีศาจนะครับ บางทีเนี่ยผมเปิด auto click นะครับ เพื่อที่จะฟาร์มค่าของเมลีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันไปเผลอกินผลที่สองไปนะครับทำให้ผมตายแล้วก็ต้องเริ่มหาผลปีศาจใหม่นะครับ กินเวลานานมากนะครับ สรุปแล้วตั้งแต่สามทุ่มนะครับ จนถึงตีสี่ครึ่งนะครับ ผมเพิ่งได้ผลปีศาจผลที่สิบหกมา โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปหาเกาะที่มีผลปีศาจผลที่สิบหกนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะอัญเชิญบอสได้ยังไงนะครับ ผลไม้ปีศาจผลที่สิบหกของเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปหาเกาะที่มีบอสกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ร่วมมือกับเพื่อนๆนะครับ ลองต่อสู้กับบอสดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าตายเรียบครับ แข็งแกร่งมากนะครับ จริงๆเนี่ยถ้ามาฆ่าบอสนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใช้ผลปีศาจที่เพิ่มระดับความเร็วนะครับ อย่างเช่นผลแสงหรือว่าผลสายฟ้านะครับ ซึ่งเอาไว้หลบหลีกนะครับ เพราะว่าการโจมตีตรงๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงแค่ไหนนะครับ แต่พลังป้องกันของเรานะครับ มันก็จะมีเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆนะครับ เน้นหลบหลีกนะครับ แล้วก็โจมตีระยะไกลนะครับสองผลปีศาจนี้แนะนำเลยนะครับ ผลแสงแล้วก็ผลสายฟ้า ไม่ใช่ว่าผมไม่เลือกใช้นะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอสักทีนะครับ ก็เลยได้แต่ผลสโนฟุตมา เราก็มาถึงเกาะที่มีบอสนะครับ ระดับ ห้าเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ ปกตินะครับ ตรงนี้นี่จะไม่มีแท่นอัญเชิญออกมานะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราต้องเอาผลปีศาจเนี่ย ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ น่าจะประมาณสัก สิบสาม ผล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ คือ คือตอนนี้นะครับ แท่นบูชาของเราเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีล้อมรอบเกาะเลยนะครับ น่าจะสัก สิบสาม แท่นนะครับ คือผมเตรียมมาครบเลยนะครับ จำนวน สิบหก ผลนะครับ ในการวางอัญเชิญ คราวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ คือเขาวาง สิบสาม ผลเนี่ยด้านล่างแล้วนะครับ เหลือแค่ผลเดียวนะครับ โอ้โห คือที่จริงเนี่ย ถ้าผมรู้มาก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย คือผมไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องลำบากเก็บมาจนถึง สิบ สิบหก ผลนะครับ มันจะ โอ้ยเนี่ย คือผมกะนะครับว่า จะอัญเชิญให้เพื่อนๆได้ดูตั้งแต่แรกนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันเหลือแค่ผลเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ โซโล่เดี่ยวเลยนะครับ สู้คนเดียวจะไหวไหม ไม่ต้องอายนะครับ ใช้ auto click ไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ห่วงว่าใครจะว่าเรากากนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นท่านอื่นนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะเปิด auto click นะครับ มันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นนะครับ เดี๋ยวหนีไปก่อนนะครับ คือผล Snow Fruit นะครับ มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ skill บินของมันเนี่ย มันเคลื่อนไหวได้ช้ามากนะครับ ช้ากว่าพวกผลฟินิกซ์ผลไฟนะครับ แถมดูสิครับ พลังโจมตีโคตรไกลเลยนะครับ แถม stun stun บอสได้อีกนะครับ <laughs> โอ้โห คือแม่ง <laughs> อะไรจะกากสักขนาดนี้ นอกจากจะโจมตีไม่ได้แล้ว stun บอสยังไม่ได้อีก คือถ้าเข้าไปใกล้นะครับ มันก็ มันก็ตายอีก เรานะครับ ตายไม่ใช่มัน โอ้โห คนละระดับกับเจ้าโวกุลเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้าไปใกล้นี่ตายนะครับ กากมากนะครับ ผลสโนว์ฟุตเนี่ย คือถ้าเล่นเอาไปฆ่ากับผู้เล่นท่านอื่นนะครับ มันก็สามารถสตันศัตรูได้ แต่พอมาเจอบอสนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห คือเพื่อนๆอาจจะคิดว่าทำไมผมไม่ใช้ผลบาเรียนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็น ผลเส้นได้นะครับ แถมนะครับใช้ไม่ได้อีกนะครับ ผมลองกดดูแล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะตึงบอสได้นะครับ เหมือนกับว่านะครับผมมีผลปีศาจผลสโนว์ฟุตแค่ผลเดียวนะครับ ผลเส้นได้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผลเส้นได้เนี่ยมัน คือมันปล่อย skill ในการยึด ตัวบอสเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ในความคิดผมเนี่ยที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าผมจะตึงบอสไว้นะครับ ไม่ให้บอสเคลื่อนตัวได้ แต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือมันไม่โดนบอสนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมจะไป ตึงแต่พลังของมัน จริงๆผมก็เล็งไปที่ตัวมันแหละเนี่ย เห็นไหม มันหลุดออกมาได้นะครับ มีแต่เราเนี่ยจะตายนะครับ โอ้โห เกือบตายแล้วไหมล่ะ คือถ้ามีเพื่อนๆเนี่ย หลายๆคนนะครับ ช่วยช่วยกันโจมตีนะครับ คนนึงเนี่ยหลอกล่อบอสนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เน้นการโจมตีระยะไกลนะครับ มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้นะครับ โอ้โห ขนาดจะหนีเนี่ยยังยังลำบากเลยนะครับ ผลสโนว์ฟุต ดูสิครับ ปล่อยพลัง โอ้โห แทบจะไม่ได้โดนเลย นี่ นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย แต่มันขึ้นอยู่กับผลปีศาจของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝีมือของเราด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็เน้นเป็นสายบวกอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ดูสิครับ โอ้ย ไม่ได้แบบสตันศัตรูไม่ได้อะไรเลย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย แต่จุดมุ่งหมายของวันนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ถึงอัญเชิญบอสมาได้นะครับ แต่ก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะชนะบอสได้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย ในอ่าที่จริงนะครับ ผมน่าจะเอาผลปีศาจสองผลนั้นออกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเริ่มใหม่ไหมนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมยืนแทบจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าง่วงมาก คือคิดไม่ทันไงครับ ก็เลย ไม่ได้ ใช้ผลปีศาจที่หามานะครับ อุตส่าห์หามาตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณสามทุ่มนะครับ จนถึงตีสี่เนี่ย ใช้เวลานานมาก เป็นคลิปที่ผมเนี่ย ใส่ใจมากเลยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้คนดูนะครับ ได้ดูว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้คนอื่นเนี่ยเขาจะรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้มาดูช่องผมบ้างนะครับ ทำไมผมถึงต้องมารีวิวณวันนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมหยุดนะครับ ผมก็เลย นอนดึกได้นะครับ ขอโทษเพื่อนๆนะครับ ที่รีวิวช้าที่จริงบอสเนี่ยก็มานานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองอัญเชิญมาดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า บอสเนี่ยมันบินไปสูงเกินไปนะครับ มันน่าจะ หายไปแล้วนะครับ เราต้องเริ่มใหม่อีกทีนึงนะครับ โดยการวางผลปีศาจสามผลนะครับ ไว้ตรงจุดแท่นบูชาตรงนี้นะครับ แต่จริงๆถ้าเริ่มนับหนึ่งเลยเนี่ย เราต้องเอา สิบสาม ผลหรือไม่ก็ สิบห้า ผลนะครับ ไปวางไว้ที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มาวางไว้ที่ข้างบนอีกสามผล คือถ้าผมตายเนี่ยก็โอเคครับ จบคลิปนะครับ ผมคิดว่าผมคงไม่ชนะมันหรอกนะครับ ด้วยทักษะการเล่นนะครับ แล้วก็ skill ของผลปีศาจของผมเนี่ย มันไม่ได้เอื้ออำนวยนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ โอเค จบเกม ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกท่าน แล้วก็ ช่วยกันนะครับ แชร์ Subscribe นะครับ ช่อง ที เค Channel กันด้วยนะครับ หากมีทริคดีๆ หรือมีอะไรมาอัปเดตเนี่ย ผมนะครับ ก็จะรีบมารีวิวให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่เป็นไปได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมใช้เวลาเตรียมเนี่ยนานมากนะครับ ก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ผมต้องรอวันหยุดไง อันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ ในการเตรียม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ